Bye.
ดีเจอ้อมค่ะ ห้าโมงเย็นกับอีก ยี่สิบสาม นาทีนะคะ กับการที่เรียกได้ว่า หน้าข่าวนี้เปลี่ยนไปฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับอย่างใครที่ติดตามกรณีมาเก๊าแปดแปดอะไรเนี่ย ก็มีความเกี่ยวพันกับคุณดิว ตรงที่ว่าคุณดิวเป็นคนแฉก่อน เปิดปั๊บวงแตกเลยจ้ะแม่ แตกไปถึงฮ่องกงเลย <laughs> แตกกระเด็นไปโน่นเลยทีเดียวนะคะ แน่นอนมีสี่พี่น้องตระกูลบออันนี้ใช่ไหมคะที่เราได้ยินกัน คนเล็กก็คนที่สี่ก็มีความแบบมีมีมีเขาเรียกว่ามีทำงานข้าราชการตำรวจ ล่าสุดบอกจะตอนแรกเลย ก็มีการบอกว่า อ่ะ สารวัตรไบรท์ไม่รู้ว่าพี่ชายทำเว็บพนันมาเก๊าอ่า อยู่บ้านเดียวกันแต่มีสิทธิ์ไม่รู้ได้เพราะคนเราโตมาก็แยกๆกันไป แล้วไม่รู้หรอกเขาทำอะไรแต่เขารวย เรารู้แค่ว่าเขารวย บางทีเราก็อาจจะไม่รู้หรอกว่าเขาทำอะไร แต่เขารวยจัง เขาคงไปทำอะไรที่ดีแหละ เขาถึงรวยขนาดนี้ อ่า บางทีคนเราก็คิดแบบนั้นได้ถูกไหม แล้วคุณดิวก็ออกมาไลฟ์ ดิวออกมาไลฟ์เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งที่โดนกระทำในฐานะที่โดนกระทำไม่ว่าจะโดนของร้อนที่เป็น มาม่าราดอะไรแบบเนี้ย มันไม่มีใครสมควรโดนโดนอะไรทำแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะ คบกันด้วยสถานะอะไรก็แล้วแต่ และเมื่อได้ถูกเห็นอยู่ในเหตุการณ์นั้น มันก็ควรจะมีการ ช่วยเหลือ ถึงแม้จะคนของเราเป็นคนลงมือทำแล้วเรารู้ว่าอ๋อเขาเป็นคนอารมณ์ไม่ค่อยดี แต่คนอื่นเขาต้องมารับรู้ด้วยไหม อ่ะอันเนี้ยความเป็นเพื่อนมนุษย์ อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง อันนี้ก็ในแง่ของดิวนะคะ เขาก็บอกอย่างนั้น ล่าสุดเมื่อกี้ดูข่าวบอกว่า คุณสารวัตรไบรท์เนี่ยบอกว่าลาออกแล้ว เพราะว่ามันเอี่ยวปมนี้ มันก็มีความเกี่ยวพันก็ออกอ่ะ ก็ขอให้ทุกอย่างชัดเจน เพราะว่าเขาก็มีแชทให้ดูว่าคุยกันว่าทางนั้นถามว่าจะเอายังไงเรื่องจะได้จบ แล้วก็มีข่าวอัปเดตว่าคนโตที่ไปนะจะติดต่อขอมอบตัว เอาจริงๆอ้อมว่าคนไม่ได้อยากเห็นอะไรมากไปกว่ากฎหมายทำอะไรได้ รู้ทั้งรู้และว่าทำอันเนี้ยผิด เงินอันนี้ผิดทุกอย่างผิด มอบตัวเฉยๆเท่ากับจบหรือ มอบตัวแล้วยังไง มอบตัวจะเท่ากับจบริบเงิน แล้วยังไง ยังไงต่อเอาว่าคนอยากรู้อันเนี้ย อดีตที่ทำมาทั้งหมดจบที่ตรงไหน จบแล้วแบบไปต่อได้อีก หรือจบจบ เพราะอันนี้เยอะนะ ถ้ามูลค่าแล้วมันไม่ได้มีแค่เครือนี้ มันมีอีกกี่เครือ ที่เราหลายคนชอบไหว้คนรวยกันรวยแต่งตัวดีถ่ายรูปสวยใช้ของแพงแล้วก็ยกมือไหว้กระดกกระดกกระดกแต่ไม่ได้รู้เลยนะว่าเบื้องหลังเขาทำอะไรมา หรือบางทีอาจจะรู้ก็ได้ แต่ก็ไหว้อยู่ เพราะว่านับถือในความรวย อ่ะลองพิจารณากันค่อยๆดูนะคะก็อ่ะผลมันจะค่อยๆออกเราก็ยังเชื่ออยู่นะคะว่าทำชั่วมันก็ไม่ได้ได้ดีหรอกแต่ในขณะที่บางทีบางจังหวะมันอาจจะได้ผล ถูกใจเขา แต่สุดท้ายเอาว่าไม่น่าตายดีหรือไม่น่าได้ดีระยะยาว แล้วขนาดคนทำดีอ่ะคนยังไม่เห็นเลยว่าข้างในเราก็ทุกข์ไม่รู้กี่เรื่องแล้วคนทำชั่วมันจะมีความสุขเหรอคุณผู้ฟัง คนทำถูกบางทียังไม่สุขเลยยังทุกข์ตั้งหลายเรื่องให้คนทำชั่วไม่น่าสุขหรอกแต่มันต้องทำให้เห็นว่ามันสุขเพราะมันต้องหลอกตัวเองก่อนว่ามันสุขไม่งั้นมันก็ไม่ทำสิ แต่เอาเรื่องนี้ดีกว่าคุณผู้ฟังว่าฉลามออกลูกเป็นตัวหรือออกลูกเป็นไข่ ฉลามออกลูกเป็นตัวหรือออกลูกเป็นไข่ อ่ะมันก็ มันก็น่าสนใจนะบางคนจะบอกพี่สนใจเรื่องอะไรอีกแล้ว ก็ถามเล่นๆไม่ได้ซีเรียสฉลามออกลูกเป็นตัวหรือออกลูกเป็นไข่ แต่เอาง่ายๆก่อนวันวาเลนไทน์ที่จะถึงนี้นะคะ ท้องฟ้าจำลองเปิดรอบดูดาวพิเศษแบบฟรีๆแค่เพียงคุณมาเป็นคู่หรือเป็นกลุ่ม คุณก็ลองไปสมัครดูนะคะอ่ะ ดูดาวโรแมนติก ไม่ได้ดูดาวจริงอ่ะดูดาวเหงียนคอบนท้องฟ้าจำลองไปลองดูนะคะลองเช็คเอาเอาว่ามันก็เป็นกิจกรรมที่น่ารักดีออกเธอเธอ แล้วไปดูดาวกันมะไออีกฝ่ายจะถามบ้าเหรอดูดูดาวอะไรตอนกลางวันท้องฟ้าจำลองไหม <laughs> เอาบางทีก็เป็นสถานที่เที่ยวที่มันไม่ได้ไกลนะคะก็ก็น่าเอ็นดูดีก็ลอง ลองดูกันละกันนะคะแล้วก็มีคนโอดครวญว่าเอ่อพรุ่งนี้น้ำมันขึ้นลดมานิดเดียวเองอะพรุ่งนี้ขึ้นอีกแล้วเหรออ่ะอย่างนั้นแหละค่ะคุณผู้ฟังก็ไปตามนั้น เรื่องของการใช้เงินมันก็ต้องประหยัดมาเรื่องนี้ดีกว่าออมหลักร้อย ได้ลุ้นโชคหลัก ล้าน ธนาคารออมสินค่ะชวนออมเงินกับธนาคารออมสินกับสลากออมสินดิจิทัลหนึ่งปีเพียงแค่นะคะฝากเงินเริ่มต้นตั้งแต่สองร้อยบาทลุ้นรับรางวัลที่หนึ่งมูลค่าสามล้านบาททุกเดือนพิเศษเพิ่มรางวัลพิเศษนะคะให้คุณลุ้นสนุกยิ่งขึ้นค่ะรางวัลละ หนึ่งแสน บาทรวมทั้งหมดแปดสิบรางวัลนะคะคุณผู้ฟังออกรางวัลพิเศษเนี่ยทุกสามเดือนรวมทั้งหมดสี่ครั้งครั้งละยี่สิบรางวัลเราจะเริ่มกันที่วันที่สิบหกกุมภาพันธ์อีกไม่กี่วันนี้แล้วนะคะ แล้วก็เป็นสิบหกพฤษภาสิบหกสิงหาสิบหกพฤศจิกาสำหรับปีนี้แถมเพิ่มผลตอบแทนเงินรางวัลเลขท้ายค่ะและที่สำคัญเงินรางวัลเนี่ยรับแบบเต็มๆไม่เสียภาษีนะคะรีบไปฝากกันได้ง่ายๆสะดวกสบายค่ะคุณผู้ฟังผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ฝากได้แล้วนะคะวันนี้นึกจะฝากก็ฝากอ่ะหรือจนกว่านะคะฝากไปเรื่อยๆจนกว่าธนาคารเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดไว้ภายหลังออมก็สุข ลุ้นก็สนุกกับสลากออมสินดิจิทัลหนึ่งปีนะคะตอนนี้สำหรับใครที่ส่งข้อความมาทางเอไทม์ฟังฟินต้องบอกไว้ก่อน มันแฮงอยู่ค่ะคุณผู้ฟัง ข้อความอาจจะไม่ได้รับการตอบสนองใดๆทั้งสิ้นจากอีฉัน แต่เพลงเนี่ยเท่าที่จำได้พยายามจะเคลียร์ให้นะคะ ไม่ว่าเมื่อกี้ที่อยากได้ฟังกุมภาพันธ์ ก็ต้องขอบคุณคุณกอล์ฟที่ขอมาทำให้คนอื่นเลยได้ฟังไปด้วยเลย เพราะบางคนบอกว่าเออไม่ได้ฟังเพลงนี้นานแล้ว หรือใครอยากได้เพลงของน้องซีดีรอสักครู่ เมื่อกี้น้องเบลเปิดไปแล้ว เนี่ยวันๆหน้าที่ฉันคือเคลียร์เพลง
พุทโธพุทโธอย่าลืม